ทุกคนเราอยู่ที่ YuGrill ฮะทุกคนจ้ะ YuGrill บาร์บีคิว Korean BBQ ตรงแถวช้างคลานทุกคนจ้ะ รสมากอร่อยมากเดี๋ยวจะเมาส์นะ ว่าทำเลทองตรงเนี้ยหาง่ายมากวัดศรีดอนชัยเห็นไหมข้างหน้าเราแล้วก็พันทิพย์แล้วตรงนี้เรียกว่า T Square ทุกคนก็เปิดตั้งแต่8โมงจนถึง5โมงเย็นนะ ทุกคนจ๋า Korean บุฟเฟ่แบบคุณภาพพรีเมียม YuGrill จ้ะมีพระพิฆเนศนะฮะเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยไป ละแกงได้นะถ้าจำไม่ผิดวัดศรีดอนชัยเห็นไหมเราสามารถเดินไปวัดชัยมงคลได้ไปทะลุไปถึงขัวเหล็ก แล้วก็วัดอุปคุตเดินเรียบมาช้างคลานก็จะเจอ YuGrill สีม่วงๆทุกคน อาหารเกาหลีเขาเลิศนะสุขภาพนะที่ดังๆกิมจงกิมจิน้ำทรงน้ำซุปหมูย่างเนื้อย่างอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนมี side dish เป็นแบบเป็นผักมีไอตรงไอติมหมูสามชงเนื้อมีอันนี้ค่ะสันนกหมูสันไอเนี่ยสารพัดมาอ่านได้เลยทุกคน ไข่มงไข่ม้วนสามารถสั่งได้ all you can eat นะทุกคนจ๋า นะฮะ main dish ก็มีไอตรงไอติมน้ำหวานน้ำตาลเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องดื่มเราเรียกเครื่องดื่มเนาะนี่คือพันทิปไงกับหลังหันมาก็จะเจอ YuGrill เลยเห็นไหมพูดเร็วไปอย่าต้องก่อภัยด้วยถ่ายไปกินไปนะบางทีจ๋าเพราะว่าเวลาเราเจออะไรดีๆแบบนี้ต้องรีบอวดฮะรีบโชว์ลงติดๆกันเลยนี่ลงไปแล้ว2คลิปติดกันเลยมันจะต้องแบบหาว่าเราขยันเกินแน่ๆเลยฮะ ทุกคนจ๋า นี่ฮะ ทุกคนเราอยู่ที่ YuGrill จ้ะทุกคนแต่ว่าที่นี่มีสาขาเดียวเดี๋ยวขออนุญาตดูดิ อร่อยมากทุกสิ่งอย่างแบบคุณภาพพรีเมียมมากเรากำลังอยู่กับผู้จัดการได้โอกาสลากมาขอรบกวนเพราะร้านยุ่งมากลูกค้าก็กำลังเข้าหนูจ๋ามีแค่สาขาเดียวเหรอฮะ
มีสาขาเดียว
หนึ่งเดียว only ตรงนี้เลย T Square
ใช่ใช่ ใช่
แต่ตรงนี้พูดถึงทำเลทองมากเลยนะจะไปช้างคลานไปบาซ่าไปวัดชัยมงคลก็ไปตรงนี้ได้
ใช่ ใช่ ใช่เข้าคูเมืองค่ะแป๊บเดียว
ใช่แล้วก็ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปไหนนะละแกงเหรอว่าไงคูเมืองก็ได้ทุกคนและเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะทุก
คูเมืองค่ะ ใช่ เปิดตั้งแต่ 11โมงจนถึง4 ทุ่มครึ่งยกเว้นวันพฤหัสเปิด4
สี่ทุ่มครึ่ง
โมง
อ๋อวันพฤหัสเปิดแค่4 โมงเย็นเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแบบมาให้น้องพนักงานเขาได้มีแบบวันพักด้วยแบบหยุด1วันแล้วก็พักอีกครึ่งวันเขาเพราะว่ามันเหนื่อยมากลูกค้ามันจะเยอะนะคะให้เขาได้พักแบบวันครึ่งต่อสัปดาห์
ได้หยุด อื ม อืม อ๋อแต่ที่นี่เราเน้นความเป็นเกาหลีแท้ๆเนาะ
ประมาณนั้น เป็นเกาหลีแท้ๆค่ะเพราะว่าตัว
แท้ๆเลยนะ
partner ของบานนะคะเขาเรียนที่เกาหลีมา5 ปีใช่เขาเรียนปริญญาโทแล้วเขาก็เลยแบบว่าเอากลับมาเปิดที่นี่
จ้ะ อื ม อ๋อ อ่าแล้วที่พี่สังเกตเห็นความเป็นเกาหลีแท้พี่สังเกตความเป็นช้อนเกาหลีจะยาวๆใช
ใช่อันนี้คือนำเข้าจากเกาหลีหมดเลยทั้ง่เตาทั้งตัวจานช้อนส้อมเอาจากเกาหลี
ตะกงตะเกียบอ๋อก็จะมีความเป็นเนี่ยฮะเขาจะบอกว่าจะต้องใช้ตะเกียบอย่างนี้เลยช้อนยาวๆนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าสังเกตจะไม่มีปล่องควันก็คือที่เกาหลีไม่มีปล่องควัน
อ่า อ่า
ใช่เขาไม่นิยมมีปล่องกัน
อ่าโอเค
ประมาณนั้นเขาชอบการพูดคุย chit chat กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่มีปล่องเราก็เหมือนแบบเอาวัฒนธรรมเขามาแทบจะทั้งหมด
อื น่ารักมากทุกคนจ๋าดูสิ เนี่ยฮะบรรยากาศร้านแบบกันเองมากขออนุญาตบางทีเราก็อดไม่ได้นะอยากจะโชว์ว่าแบบว่ามีลูกค้าบ้างอะไรประมาณนี้แต่จริงๆร้านนี้ก็เข้าตลอดลูกค้าเข้าตลอดทั้งวันอยู่แล้วทุกวันเนาะ
เข้าตลอดใช่ค่ะถ้ากลางวันจะเรื่อยๆถ้ากลางคืนจะตูมหน่อยประมาณ
อ๋อโอเคแล้วมีพระพิฆเนศด้วยนะตรงนี้นะเป็นแบบหมู่เป็นแบบทำเลมงคลมากทำเลทองมากๆเลยแต่ตรงนี้จะเป็นแนวแบบว่าหลากหลายเนาะ
หลากหลาย
มีทั้งความเป็นญี่ปุ่นเกาหล
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยชาวต่างชาติเยอะ
ี อ๋อ
ร้านญี่ปุ่นร้านเบอร์เกอร์ร้านแบบเอออินเดียก็มีอินเดียก็อยู่แถบนี้
ครับ อาใช
อินเดียแถบนี้ก็มีพิซซ่าก็มีมีเยอะค่ะแถวเนี้ย
่ เออๆๆ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกาหลีร้านเรา
ร้านเดียว
แถวแถบเนี้ยจะแทบจะเป็นร้านเดียวแล้วก็จะมีตรงเนี้ยมาเปิดเล็กๆร้านหนึ่งประมาณนี้ใช่
ครับ เออๆๆพี่อะชอบกินกิมจิมากรู้เลยว่าถ้ากิมจิอร่อยก็คือทุกสิ่งอย่างร้านเนี้ยจะเรียกว่าฝากชีวิตไว้ได้เลย
กิมจิทำเอง
อร่อยมากทำเองด้วยโอ้น่ารักมากแบบคุณภาพมาก
ที่ร้าน ที่ร้านจะทำเองได้ก็จะทำเองแทบจะทุกอย่าง
อืม ดีจังเลยใส่ใจในคุณภาพอะเนาะเพราะว่าเราก็จะได้รู้รส
ใช่
ของคนที่มากินด้วยว่ายังไงเนาะเออ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเมนูมีเยอะกว่าที่อยู่บนโต๊ะนี่อีกเยอะมากๆเลย
ใช่ถูกต้องใช่ๆๆเมนูจะเยอะแต่ที่นี่จะเป็นชั่วโมงด้วยเนาะเป็นหัวแล้วแต่ใครจะเลือกมี
ใช่
ตามที่ตัวเองเลือกเลย
มีแบบสามราคาแล้วแต่ที่เลือกเลยแล้วก็เวลาก็จะ1
อา โอเค
ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะนั่งโต๊ะใหญ่อย่างเงี้ยจะให้ 2 ชั่วโมง
<coughs> จ้ะ จ้ะ อืมจ้ะโอเคขอบคุณหนูมากเพราะหนูยุ่งมากเลยอุตส่าห์ฉกเวลามานะเนี่ยขอบคุณมากๆจ้ะน้องป่านขอบคุณนะครับ
ประมาณ ขอบคุณนะคะ มาทานได้นะคะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
ไปแล้วนะคะ
จ้ะ ทุกคนดูสิปฏิบัติการอีกแล้วเห็นไหมฮะกิมจิเนี่ยคุณภาพมากรู้เลยว่า คนไทยมาทำยิ่งอร่อยเข้าไปเพราะเกาหลีนี่ปกติของเขาจะรสจัดจ้านอยู่แล้วใช่ไหมแต่คนไทยเข้ามานี่ก็เป็นแบบถูกปากคนไทยเข้าไปอีกนะทุกคนจ้ะนี่มีน้ำพันธุ์ด้วยทุกคน เนี่ยเราจำได้เดินเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกศรีดอนชัยเนี่ยไปวัดชัยมงคลได้ทุกคนจ้ะ วัดนามมงคลอีกหนึ่งวัดของเชียงใหม่นะครับ กล้องนี้จะแบบว่าแสงตัดไม่ค่อยชัดเนาะอันนี้เป็นช่องที่หนึ่งนะฮะทุกคนจ๋า ชื่อช่องอร่อยดี Maideejing krumaipaiyiab แต่ถ้าอีกช่องหนึ่งอ่ะช่องเนี้ยกำลังพักอยู่ อันนี้จะเป็นชื่อช่องอร่อยดีไปหมดนะฮะทุกคน ฉะนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่ความคมชัดเนาะ รสมากอร่อยมากคุณภาพมาก อันนี้ทุกคนใบอะไรเรามาลุ้นคำตอบกันนะอันเนี้ยใบในเนี้ยเขาเรียกว่าใบอะไร มันอยู่ในอาหารเกาหลีเนี่ยใบอะไรทุกคน เรามารู้กันเรามาลุ้นกันนะค่อยมาเจอคำตอบกันทีหลังได้ไหม ค่อยมาเฉลยได้ไหม ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกจาก YuGrill แล้วนะจ๊ะ